ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นลิวคีเมีย ก็เลยยิ่งแบบ ช็อกค่ะ
ไม่เอานะไม่เป็นเนาะโซเชียลแข็งแรงอยู่แล้วเนอะใช่ไหมคะ สวัสดีครับติดเต๋าวันนี้นะครับจะพาน้องแมวทั้งเจ็ดตัวนะครับไปฉีดวัคซีนประจำปีซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับก็ควรจะพาไปฉีดวัคซีนประจำปีนะครับไปตรวจสุขภาพด้วยนะครับแล้วก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวมาเล่าถึงวงล้อนะครับตัวนี้อ่าครั้งที่แล้วนะครับที่มาลองเทสกันนะฮะตอนนี้นะครับเป็นของโปรดของใครรู้ไหมครับกงยูครับนี่กงยูครับเฮ้ยวิ่งโชว์พ่อหน่อยสิวิ่งโชว์พ่อหน่อยวิ่งโชว์พ่อหน่อย มาแล้ววิ่งหน่อยแล้ววิ่งหน่อยแล้วอืดอืดอืดโอ้ยเช้าอยู่เลยครับพ่อเต๋าไม่ให้ผมวิ่งเอาวิ่งนิดนึงไม่นอนสิลูกนอนเหรอนอนเลยเหรอลูก วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยมาวิ่งหน่อยแล้ววิ่งโชว์หน่อยวิ่งโชว์กล้องหน่อยอ๋อผมง่วงนอนอยู่เลยครับพ่อเต๋าให้วิ่งตอนนี้เหรออ่ะลองอ่ะลองดูก็ได้มาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาเร็วกงยูมาเอ้ยอย่างนั้นแหละกงยู เร็ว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 โอ้เก่งจังเลยครับก็จะมีนะครับกงยูแล้วก็ฮยอนบินนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นของกงยูแล้วเพราะว่านอนจองอยู่นะครับอ๋อจองเลยผมชอบมากเลยครับป้าเต๋าได้ออกกำลังกายทุกวันเลยครับ cardio ทุกวันเลยมากงยูมา เร็วเร็ว วิ่งหน่อยเร็วลูกมา วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยลุกขึ้น ลุกขึ้นหน่อยเร็วลูกขึ้นหน่อยเร็วลูกขึ้นหน่อยเร็วลูก เอออย่างนั้นเลยลูกเก่งมากเลย โอ้ ฟิตมากเลยครับพอใจนะครับป้าเต๋า เก่งมากเลยครับกงยู ไปกงยูวิ่ง อ๋ออย่าทำเร็วสิครับพ่อผมขาสั้นนะไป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  อู้ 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 หมดแรงแล้วนอนดีกว่า หมดแรงแล้วนอนดีกว่า หมดแรงนอนฮยอนไหวเปล่าลูกฮยอนโอ้เก่าเก่าเก่าฮยอนวิ่งโชว์หน่อยแล้ว วิ่งโชว์หน่อยไม่โชว์ดีกว่าครับ ตรงนี้สบายกว่าเยอะเลย อ๋อฟินมากเลยป้าเต๋าอ๋อฟินฟินอ๋อฟิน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 อ๋อฟิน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 จังเลยอ๋อฟินจังเลยครับ ผมพร้อมจะไปตรวจสุขภาพแล้วครับแล้วก็ไปฉีดวัคซีนประจำปีแล้วด้วยซื้อมาก็ถือว่าคุ้มนะครับมีเล่นสองคนนะฮะส่วนตัวเมียไม่เล่นครับลิซ่า happy ลิชชี่ลักกี้โอ้ไม่มาเลยก็จะมีกงยูแล้วก็ฮยอนบินสองตัวเออพร้อมจะไปฉีดวัคซีนกันหรือยังลูกไปไหมไปไหมครับ ไปไหมเด็กๆ happy โอเค
ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะครับขอแวะฉีดน้ำหอมก่อนและนี่ก็คือกลิ่นน้ำหอมที่พี่เต๋าใช้เป็นประจำนะครับชื่อแบรนด์ว่ารื่นรมนะครับรื่นรมกลิ่น unique ติดทนปกติแล้วเนี่ยพี่เต๋าใช้ diffuser หรือว่าก้านหอมของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับแล้วพอเขาออกน้ำหอมตัวใหม่มาไม่รีรอครับก็เลยไปจัดมาเลยที่สำคัญคือผมชอบคอนเซปต์ของเขามากเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่คอนเซปต์ชัดเจนมากครับเขานะครับได้แรงบันดาลใจมาจากสถานที่ต่างๆแล้วก็เอามาตั้งเป็นชื่อน้ำหอมพี่เต๋าก็เลยจัดมาห้ากลิ่นครับผมมีสาทรพัทยานะครับแล้วก็มีรัชดาชิดลมแล้วก็ราชบุรีครับผมซึ่งห้ากลิ่นนี้นะครับก็จะมีกลิ่นแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับกลิ่นแรกนะครับผมนี่เลยกลิ่นราชบุรีนะครับผมจะมีความหอมเปรี้ยวอมหวานนะครับซึ่งจะทำให้สดชื่นมากๆเลยครับมาที่กลิ่นต่อไปครับนี่เลยชิดลมนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่เย็นสบายๆ fresh fresh นะครับผมเหมือนเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ครับผมเย็นสบายมากตัวนี้และมาต่อกันที่กลิ่นรัชดาครับก็จะเป็นกลิ่นแบบเรียบหรูดูดีมีสไตล์ครับกลิ่นสาทรตัวนี้นะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบสะอาดสะอ้านนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอะไรประมาณนี้ กลิ่นสุดท้ายครับกลิ่นพัทยาครับให้ความรู้สึกแบบสดใสและก็โล่งสบายนะครับเหมือนเราอยู่ริมชายหาดอะไรอย่างนี้เลยครับและวันนี้นะครับพี่เต๋าก็จะเลือกใช้กลิ่นชิดลมนะครับเพราะกลิ่นตัวนี้นะครับจะให้ความรู้สึกที่เย็นแล้วก็ fresh ไปทั้งวันเลยครับผมนี่เอามาฉีดกันเลยนะฮะ trick ในการฉีดน้ำหอมนะครับผมไปอ่านมาเขาบอกว่าให้ฉีดตรงจุดชีพจรของเรานะครับตรงข้อมือนะครับฉีดไปเลยอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็ถูๆอย่างนี้ตรงคอแล้วก็หลังหูปึ๊บ ปึ๊บโอเค เรียบร้อยพร้อมออกจากบ้านนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะบอกได้เลยว่าเขามีทั้งหมดนะครับสิบสี่กลิ่นด้วยกันสามารถไปลองไปเลือกได้เลยนะครับตามร้านรื่นรมทุกสาขาทั่วประเทศครับผมอย่าลืมไปจัดกันนะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์เดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้อ่า ตามไปดูกันได้ กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วครับก็ได้รับข่าวเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์แบบเข่าทรุดเลยครับเพราะว่าทั้งเจ็ดตัวที่ไปนะครับทั้งหกตัวเนี่ยไม่มีปัญหามีตัวเดียวที่คุณหมอเป็นห่วงนั่นก็คือโรเซ่เพราะว่าผลตรวจเลือดออกมาเป็นบวกนะครับซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็นลบหมดเลยซึ่งที่ตรวจคือตรวจลิวคีเมียก็จะมีโอกาสที่โรเซ่นะครับจะเป็นโรคเลือดหรือไม่ก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว แต่เพื่อความชัวร์คุณหมอก็เลยทำการเจาะเลือดโรเซ่นะครับไปส่งแลบแล้วก็รอเช็คผลอีกทีอีก สองถึงสาม วันว่าโรเซ่เนี่ยเป็นลูคีเมียจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้โรเซ่ก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนผมก็ถามมาก่อนเลยถามเผื่อเลยคุณหมอก็บอกว่าถ้าเป็นโรคเลือดก็ต้องรักษาเหมือนคนเลยก็คือต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเลือดตลอดแต่ถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็ต้องทำคีโม ซึ่ง ช็อกเลยฮะ ช็อกครับ แล้วถ้าสมมติเป็นมะเร็งเนี่ยอยู่ได้กี่เดือน คุณหมอบอกว่าตอบไม่ได้ต้อง รักษาตามอาการ ก็คือประคองไปเรื่อยๆ คือวัคซีนมันคือวัคซีนป้องกันโรคลูคีเมียด้วยแต่ถ้าโรเซ่เป็นแล้วเนี่ยโรเซ่ก็ฉีดไปก็ไม่มีผลเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์มากก็คือแบบช็อกเหมือนกันตอนแรกคิดว่าปกติทุกตัว ลุ้นผลตรวจเลือดอย่างเดียวเลยไม่เอานะไม่เป็นเนาะโรเซ่แข็งแรงอยู่แล้วเนอะใช่ไหมคะ ไปร้องไห้มาหรือเปล่าคุณหมอว่าไงบ้างครับ
ก็คือตอนแรกอะค่ะคุณหมอโทรมาก่อนบอกว่าเออวันนี้น้องๆตรวจ test ลูคีเมียเรียบร้อยแล้วนะทุกตัวแต่ว่าจะมีโรเซ่ที่ขึ้นเป็น positive คือทุกตัวเป็น negative หมดเลยก็เลยตกใจมากว่าแล้วก็เลยรีบถามหมอเลยค่ะว่าแบบขึ้นเป็น positive หมายความว่าอะไร ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นลูคีเมียก็เลยยิ่งแบบ ช็อกค่ะต้องบอกเลยว่าช็อกเลยแล้วก็เลยบอกว่าแล้วโรคนี้มันอันตรายแค่ไหนคะอะไรเงี้ยคุณหมอบอกว่าเออโรคเนี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงเป็นสองอย่างก็คือจะเป็นโรคเลือดเป็น เหมือนมะเร็งแมว ซึ่งโรคเลือดก็จะเหมือนแบบเป็นเป็นโรคเลือดของคนนะคะที่ว่าจะต้องแบบคอยถ่ายเลือดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มะเร็งแมวก็อย่างที่บอกค่ะคือคุณหมอก็บอกว่าก็เหมือนมะเร็งคนเหมือนกันก็คือจะต้องแบบมีการทำคีโม ก็เลยยิ่งช็อกไปกันใหญ่เลย <laughs> เลยแบบอ๋อเหรอคะแล้วก็เลยรีบไปหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอจะทราบมาว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นตัว test เป็นแบบ kit test อะค่ะความแม่นยำมันอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวคุณหมอก็เลยว่าคุณหมอขอส่งผลเนี่ยไปเข้าแลบตรวจดีกว่าเพื่อความแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยจะต้องรอผลอีกประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะผลจากห้องแลบหลังจากนี้ สามถึงสี่ วันก็น่าจะเป็นวันที่แบบตั้งหน้าตั้งตารอ แล้วก็น่าจะเป็น สามถึงสี่ วันที่ยาวนานมากๆค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย หลับ
เฮ้ยเซ่
เซ่อายุเท่าไหร่เลยเหรอคะ
สองขวบไหม
สองขวบกว่าน่าจะใกล้ๆสามแล้วมั้งคะเอ้ยหรือ
ก็เกิดเดือนเมษา
ถ้าเกิดอีกถ้าเกิดเมษาปีหน้าก็สามขวบเซ่น้อย
สองขวบ
เซ่น้อยดู
หลับหลับแล้ว
อืม
เมื่อกี้ search มาโรคลิวคีเมียเป็นโรคอันตรายที่ห้ามมองข้ามเป็นโรคที่บอกว่ารุนแรงเกิดจากการติดเชื้อไวรัสจะเป็นโรคหนึ่งที่มีความสำคัญมากในแมวสามารถติดต่อได้ทั้งแมวเลี้ยงไปจนถึงสัตว์ป่าตระกูลแมวเลยเพราะว่าเชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถทำให้มีความผิดปกติในร่างกายของแมวได้หลายประเภทเช่นก่อให้เกิดภาวะเลือดจางอย่างรุนแรงกดภูมิคุ้มกันแล้วก็ยิ่งส่งผลให้มีความผิดปกติอื่นๆแทรกซ้อนได้ง่ายขึ้นหรือก่อให้เกิดเนื้องอกหรือก้อนเนื้อมะเร็งได้เลยโดยแมวสามารถได้รับเชื้อไวรัสตัวนี้ผ่านทางการสัมผัสน้ำลายปัสสาวะน้ำตาหรืออุจจาระของแมวที่ป่วยรวมทั้งสามารถติดผ่านจากแม่แมวสู่ลูกแมวได้ในขณะตั้งท้องอีกด้วยส่วนมากก็จะพบแมวที่เลี้ยงนอกบ้านแต่แมวเราไม่ได้เลี้ยงนอกบ้านไง
ใช่แล้วคือแมวตัวอื่นก็ผลออกมาก็ไม่ได้เป็นอ่ะพี่เต๋า
ใช่ ใช่ แล้วเขาบอกว่าโดยเฉพาะแมวเพศผู้จะมีอัตราเสี่ยงมากกว่าเพราะชอบไปเที่ยวนอกบ้านแต่ถ้าแมวได้รับเชื้อไวรัสนี้เข้าไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยก็จะมีอาการและก็ขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็ระดับภูมิคุ้มกันว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับอาการดังกล่าวก็จะมีไข้ซึมเบื่ออาหารอาเจียนกินน้ำมากปัสสาวะมากเลือดจางแล้วก็อาจจะมีอุจจาระเป็นเลือดด้วยหรือมีการติดเชื้อในร่างกายแบบเรื้อรังก็จะเกิดภาวะดีซ่านน้ำหนักลดต่อมน้ำเหลืองโตทั่วร่างกายโอ้โหถ้าเป็นเนี่ยคือ
คือดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ อืม
เป็นนี่คือแบบเตรียมตัวเลย
พี่เต๋าเซ่ต้องไม่เป็นเพราะว่าเซ่อ้วนค่ะ เซ่มีพุง
อ๋อเนี่ยสำหรับการป้องกันก็คือฉีดวัคซีนในระยะเวลาที่เหมาะสมหรือว่าในกรณีที่เลี้ยงแมวไว้หลายตัวนะครับก็ต้องควรแยกแมวที่ป่วยรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของแมวที่เป็นเนี่ยออกจากตัวอื่นๆทำความสะอาดพื้นที่นอนและกระบะทรายอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อสู่แมวตัวอื่นให้ได้มากที่สุดตอนนี้ก็รอลุ้นว่าเซ่จะเป็นหรือเปล่าถ้าเซ่เป็นเนี่ยก็ต้องลุ้นตัวอื่นเลยเนี่ยเจ็ดตัวทั้งคอก
อืม ไม่แต่ว่าตัวอื่นผลออกแล้วไงว่าไม่เป็น
ไม่แต่ถ้าเซ่เป็นก็ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งยังไงต้องแยกเซ่ออกแยกบทแยก
เซ่ต้องไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นผลกัน
ก็ต้องภาวนาให้แบบ ชุดคิดนั้นอาจจะแบบเกิดการ error
อืมงั้นดูตอนนี้
อืม
เซ่ไม่ได้เป็นซะหน่อยเครื่องตรวจอาจจะ error ก็ได้ดูสิเซ่แข็งแรงดีนะ เฮ้ย นอนดีกว่า โรเซ่จะเป็นอะไรไหมคะหมอ อาการจะหนักไหมเนี่ยทำไมผลตรวจเลือดมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เศร้าเลย ลูกเซ่จะเป็นอะไรไหมนะเป็นห่วงจังเลยโรเซ่จะเป็นอะไรไหมนะลูกพ่อขอให้ผลตรวจออกมา error แล้วกันนะเดี๋ยวรอผลตรวจเลือดแล้วกันนะโรเซ่โรเซ่ต้องไม่เป็นไรนะสู้ๆนะโรเซ่ช่วยลุ้นให้โรเซ่ไม่เป็นลิวคีเมียด้วยนะคะ ทุกคน
เอาละครับสามวันผ่านไปคุณหมอนะครับได้โทรมาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าผลตรวจของโรเซ่นะครับไม่ได้เป็นลิวคีเมียครับ ก็นั่นแหละฮะไม่ได้เป็นนะครับผมก็โล่งอกนะครับผมดีใจนะครับที่น้องไม่ได้เป็นนะฮะเพราะถ้าถ้าเป็นมาเนี่ยคือเราต้องมีแบบว่าทำการแยกห้องนะครับแล้วก็แยกเลี้ยงแน่นอนแล้วก็ต้องเตรียมการเตรียมเงินไปรักษาอีกเยอะแยะมากมายโรคนี้ก็เป็นโรคที่ติดต่อได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถติดต่อกับน้องแมวตัวอื่นได้นะครับก็ดีใจครับคุณหมอบอกว่าผลตรวจออกมาน้องไม่เป็นนะฮะอันนี้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่งผลตรวจเลือดนะครับผมไปที่แลบก็โล่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะได้พาน้องโรเซ่นะครับไปฉีดวัคซีนป้องกันด้วยนะครับหลังจากวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับให้กับน้องโรเซ่ด้วยนะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับวิธีการป้องกันก็ง่ายๆนะครับย้ำอีกทีนะฮะพยายามอย่าให้น้องแมวเนี่ยของเราออกไปนอกบ้านก็ไม่เราไม่รู้ว่าแมวนอกบ้านเนี่ยเป็นลิวคีเมียหรือเปล่ามันสามารถติดทางน้ำลายได้ของเหลวได้น้ำตาได้นะครับผมก็ป้องกันดีๆนะครับใครที่เลี้ยงแมวแบบปิดแบบผมนะครับส่วนตัวผู้เป็นบ่อยนะฮะก็ต้องเช็คบ่อยๆตรวจพาไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปหาโรเซ่ก่อน yes